อีกหนึ่งโรงแรมที่พักหัวหินชะอำติดทะเลในงบ สองพัน บาทครับผม กับ Coral Tree Villa Huahin เป็นโรงแรมที่พักรีสอร์ทบรรยากาศเงียบสงบ เราจะไปพักผ่อนชิลๆกับห้องพักสไตล์แนววิลล่า โรงแรมเนี้ยมีชายหาดส่วนตัวติดทะเลเลยนะครับ จะสวยจะฟินจะมีมุมเช็คอินตรงไหน บรรยากาศ feeling เป็นยังไง ตามไปเที่ยวด้วยกันในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับผมเปิดคลิปกันเรียบร้อยแล้วนะครับ และที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คืออีกหนึ่งโรงแรมหัวหินชะอำที่ผมเคยมาพักแล้วครับ ชื่อว่า Coral Tree Villa นะครับ ก็เป็นโรงแรมสไตล์รีสอร์ทห้องพักแบบ garden garden หน่อยนะครับ หลายๆคนก็คงเคยมาพักแล้ว แล้วก็หลายๆคนอาจจะหาที่พักกันอยู่นะครับ ในคลิปนี้ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่าที่นี่จะสวยจะฟินจะมีมุมเช็คอินตรงไหนกันบ้าง บรรยากาศ feeling การพักที่นี่จะเป็นยังไง ตามไปเที่ยวด้วยกันในคลิปนี้เลยครับ สำหรับโรงแรม Coral Tree Villa หัวหินนะครับ ก็จะอยู่ก่อนเข้าตัวเมืองหัวหินครับ โรงแรมเนี่ยอยู่ติดกับอวานีและก็ดุสิตธานีเลยครับ ทางเข้าข้างหน้าก็จะมีป้ายขนาดใหญ่ครับ สังเกตง่ายๆ มีร้านอาหารผับเป็นหนึ่งอยู่ด้านหน้านะครับ ขับเลี้ยวรถตรงเข้าประมาณ ห้าร้อย เมตรก็จะถึงโรงแรมครับ ซึ่งโรงแรมที่นี่ก็จะเป็นสไตล์วิลล่า เราก็จะจอดรถทางด้านนอกได้เลยครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปเช็คอินที่ล็อบบี้ด้านในโอเค เดี๋ยวเราไปห้องพักกันครับ Let's go เช็คอินเรียบร้อยแล้วเราก็ไปห้องพักกันครับ สำหรับห้องพักที่นี่ก็จะมีหลายแบบหลาย type มาก ไม่ว่าจะเป็นแบบพูลวิลล่า จะเป็นแบบ sea view แล้วก็จะเป็นห้อง standard deluxe garden ราคาเริ่มต้นที่เราจะไปพักกันวันนี้ครับ โดยที่นี่ก็จะมีบริการรถกอล์ฟครับ ไปส่งเราถึงหน้าห้องพักเลยสะดวกสบาย สำหรับวันนี้ห้องพักผมก็เป็น deluxe garden ครับ ภายในห้องก็ใหญ่โอโต้โอโถงประมาณนึงนะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้ครบครับ ด้านนอกวิวระเบียงก็จะเป็นวิวที่เราเห็นสนามหญ้าเขียวๆกว้างๆดูแบบโล่งสบายตา พกไม้กอล์ฟลูกกอล์ฟมานี่ก็มาฝึกได้กันได้เลยครับ เพราะว่าสนามกว้างมากเหลือเกิน และแน่นอนครับสำหรับโรงแรมนี้จุดไฮไลท์จริงๆก็คือสระว่ายน้ำริมทะเลตรงกลางโซนที่ติดชายหาดนี้เลยครับ ตัวโรงแรมก็จะมี facility ให้เราได้ใช้ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำหรือจะเป็นโซนบริเวณริมบาร์ที่เราสามารถสั่งเครื่องดื่มเย็นๆมานั่งชิลนั่งเล่นรับบรรยากาศช่วงเย็นได้ครับ โซนชายหาดก็เงียบสงบผู้คนไม่พลุกพล่าน ด้านหน้าชายหาดก็กว้างขวางครับ ถ้าช่วงน้ำทะเลลดลงไปเนี่ยคิดว่าคงมีชายหาดให้เราได้สามารถเดินเล่นได้นะครับผม ส่วนใครที่ชอบว่ายน้ำหรือชอบเล่นน้ำเนี่ยสระว่ายน้ำที่นี่ก็ใหญ่ประมาณนึงเลยนะ ถ้าว่ายไปว่ายกลับก็น่าจะมีสักหนึ่งหอบใหญ่ๆนะ สำหรับโรงแรมนี้มันจะให้ feel แบบการมาอยู่บ้านอยู่รีสอร์ทนะครับ เหมาะกับการพักผ่อน feel แบบเงียบๆสงบสงบใครที่ชอบ feel garden อยู่บ้านอยู่สวนเนี่ยที่เนี่ยตอบโจทย์มากๆ เท่าที่ผมสอบถามก็คือที่เนี่ย เสาร์อาทิตย์จะค่อนข้างเต็มด้วยเพราะว่าราคาห้องพักมันไม่ได้สูงมากนะครับผมราคาห้องพักมันจะอยู่ประมาณสัก สองพัน กว่าบาทเอง ถือว่าราคาดีมากๆและการที่มาพักผ่อนริมทะเลแล้วก็มีสระว่ายน้ำแบบติดทะเลเลยผมคิดว่าช่วงเย็นมันน่าจะได้ feel บรรยากาศที่ดีนะเพราะว่าผมเคยมารอบนึงแล้วแล้วมันดีมากเดี๋ยวครั้งนี้เรามาดูกันว่าช่วงเย็นเป็นไงเดี๋ยวเรากลับไปนอนก่อน <laughs> เก็บแรงก่อน ไปที่เนี่ยบริเวณเขาค่อนข้างกว้างครับแต่ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะใช้รถกอล์ฟเวลาเราจะเช็คอินเช็คเอาท์เนี่ยก็คือจะมีรถกอล์ฟคอยให้บริการรับส่งเราสามารถโทรเรียกที่ล็อบบี้ให้เขารถกอล์ฟมารับถ้าใครไม่อยากเดินเวลาจะออกไปทานข้าวเนี่ยมันก็ได้นะให้รถกอล์ฟมารับถึงหน้าห้องเขาก็จะไปส่งตรงลานจอดรถเลยก็ถือว่าโอเค ช่วงเย็นสี่โมงครึ่งห้าโมงเราก็ออกมาเดินเล่นกันครับผมมาซึมซับบรรยากาศบริเวณริมชายหาดน้ำทะเลก็ถือว่าใสใช้ได้เลยนะครับดูแบบบรรยากาศ feel น่าเล่นลมพัดเย็นๆเงียบสงบครับผู้คนไม่พลุกพล่านไม่ได้มีคนเดินผ่านไปผ่านมาบริเวณหน้าหาดเยอะนะ ก็เป็น feel แบบมาพักผ่อนสบายๆไม่ได้ทำอะไรนะมานั่งเล่นนอนเล่นดูทีวีกินข้าวมานั่งฟังเสียงคลื่น น้ำทะเลก็ดูสะอาดมีคลื่นตลอดมันก็เลยแบบไม่มีสิ่งหมักหมมไม่มีกลิ่นนะ ผมว่าตรงนี้ถือว่าโซนที่ location ดีนะครับใครอยากพาลูกมาเล่นทรายเล่นทะเลมาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าตอบโจทย์ คือ ถ้าให้ผมอธิบายผมก็คิดว่าที่เนี่ยมันเหมาะกับการมาแบบครอบครัว มาแบบหนุ่มสาวตอบโจทย์อยู่ แต่อาจจะแบบสายถ่ายรูปสายชิคๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยที่นี่อาจจะไม่ได้มีมุมถ่ายรูปเยอะนะ ก็คือเหมาะกับการมาพักผ่อนจริงๆเลยแหละ และถ้าใครไม่ชอบเล่นน้ำนะครับ ก็สามารถสั่งเครื่องดื่มเย็นๆ มานั่งชิลมองวิวทะเลเพลินๆได้นะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เมื่อคืนก็นอนเต็มตื่นนะ วันนี้สบายๆเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันครับ อุ๊ย หมูเด้ง <laughs> น้องหมูเด้ง ในส่วนของห้องอาหารเช้านะครับ ก็จะอยู่โซนด้านหน้าติดทะเลเลย ช่วงเช้าคนก็จะเยอะนิดนึงครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าคนค่อนข้างแน่นในช่วงเวลาที่แบบคนกินข้าวกันเนาะ ในส่วนห้องอาหารก็ตกแต่งไว้ประมาณนึงดูมินิมอลน่ารักหน่อยๆนะครับ station อาหารที่นี่ก็จะไม่ได้ดูเยอะเท่าไหร่นะครับ ที่นี่ก็จะเน้นเป็นอาหารไทยซะมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นขนมปังทาเนยราดน้ำตาล กาแฟโบราณ แล้วก็รวมถึงข้าวน้ำพริกปลาทูยามเช้า ผมก็เพิ่งเคยเห็นที่นี่นะ คือเป็นอาหารเช้าแบบไทยๆมากเลยครับด้วยที่ว่าโรงแรมนี้เท่าที่ผมสังเกตก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนไทยหมดเลยนะครับ ไม่มีฝรั่งมาพักเลย หรือเพราะว่าเป็นเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคครับผมและนี่ก็คือ Coral Tree Villa นะครับ ถ้าถามผมว่าโรงแรมนี้เหมาะกับใคร ผมอาจจะตอบว่าเป็นเหมาะสำหรับครอบครัว การพาครอบครัวมาพักผ่อน การพาน้องๆมาเล่นน้ำ มาเดินเล่นทะเลอะไรประมาณนี้นะครับผม มาพักผ่อนแบบคู่รักก็ได้ มาอยู่สักสามวันสองคืนอะไรอย่างเงี้ย และในส่วนของส่วนกลางก็จะมีตรงสระว่ายน้ำที่ติดทะเลเนี่ยที่เป็นไฮไลท์นะครับ คือเราสามารถเดินไปพักเล่นไปนั่งเล่นตรงนั้นได้ตลอดเวลาเลย น้ำทะเลโซนนี้ก็คือใสนะครับ ถ้าพาลูกๆมาก็คือกระโดดเล่นได้เลยอะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ด้วยว่าเรามาพักผ่อนสบายๆ ยังไงใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย